สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้เรามาดูการเฉลยเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดแนวของ ที แกต สอง นะ อ่า เด็กๆอาจจะคิดว่า เอ้ย ที แกต นี่มันจะ ไม่สำคัญหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ อ่า วันนี้ วันนี้ก็มีรุ่นพี่หนูเนาะ ก็สอบเข้า นะมหาวิทยาลัยได้นะครับ ด้วยการใช้คะแนน ที แกต นะ หลังจากนั้น ที แกต เนี่ย เราจะ สามารถเอาไปยื่นได้ในรอบของการสอบโควต้า นะ แล้วก็เอาไปใช้เป็นอีกส่วนหนึ่งของคะแนนในการสอบรอบ Admission คือสอบตรงนะครับ แล้วครูเชื่อว่า ในอีก สอง ปีต่อมาเนี้ยนะ นี่คือปีแรกที่เขาใช้คะแนนเนี่ยนะครับ คือเด็กรุ่นเด็ก ปีนี้เขาเรียกเด็กหกห้า เด็ก หก หกหก อ่า ปีนี้เรียกว่าเด็กหกหกนะครับ สมมุติว่าเกิดหนูอยู่มสี่ขึ้นมห้าก็จะเรียกว่าเด็กหกแปด นะ ครูเข้าใจว่า แนวโน้มเนี่ย มันจะยากขึ้นสำหรับข้อสอบ ที แกต เนาะ นะ มันจะยากขึ้นนะครับ เพราะว่าปีนี้คะแนน ที แกต เด็กค่อนข้างเยอะ แล้วเด็กก็จะเน้นการทำคะแนน ที แกต ด้วย นะ ฉะนั้นแปลว่าข้อสอบยากขึ้นแล้วคู่แข่งมากขึ้นนะครับ เพราะการเตรียมตัว ที แกต เนี่ยมันเป็นการเตรียมตัวแบบที่ไม่ต้อง เรียกว่าอะไร ไม่ต้องแบบ มีบุญเก่าอ่ะ คือหนูมาฝึกกันตอนเนี้ย เออ หนูก็สามารถทำได้ใช่ไหม ฉะนั้น คืออาจจะมีเพื่อนที่บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเรียนตอนมสี่ มห้า อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เขารู้สึกว่าเฮ้ย เขาต้องเข้ามหาลัยแล้ว เขามาฟิตเนี่ย ถ้าเกิดเขาไปฟิต เอ่อ วิชาการ ไปฟิตคณิต ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ อังกฤษ ภาษาไทย สังคมเนี่ย โอ้โห เนื้อหามันเยอะนะ ผ่านมาสองปีเนี่ย มสี่ มห้า เนื้อหามันเยอะนะครับ ถ้าเกิดเขาจะไปฟิตพวกเนี้ย มันก็ลำบาก ฉะนั้นเขาอาจจะมาเลือกฟิต เป็นวิชา ที แกต แทนก็ได้ พอเขาเลือกเป็นวิชา ที แกต เนาะ ก็แปลว่าข้อสอบ ที แกต น่ะ คนออกเขาก็ต้องออกให้มันเป็นไง ยากขึ้นถูกไหม เออ เขาก็ต้องออกข้อสอบให้มันยากขึ้นนะครับ แล้วพอข้อสอบมันยากขึ้น นะ หนูก็ต้องฝึกให้หนักขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ไม่นั้นคะแนนหนูก็จะน้อย แต่คู่แข่งหนูมากขึ้น โอกาสที่หนูจะเข้ามหาลัยนะครับ ในรอบโควต้าเนี่ย โดยโดยเฉพาะน้องๆที่ต้องการทุนการศึกษานะครับ ในรอบที่ยื่นทุนเนี่ย ส่วนใหญ่นะ มหาวิทยาลัยใหญ่ๆนะครับ จุฬาธรรมศาสตร์ จะใช้คะแนน ที แกต เป็นหลักเลยนะ ฉะนั้นครูแนะนำนะครับ แล้ว ที แกต ไม่ได้เป็น เอ่อ ไม่ได้มีเฉพาะที่ครูเอามาให้หนูทำแบบนี้นะครับ นะ มันยังมีข้อสอบอีก หลากหลายเลย ฉะนั้น ไม่ใช่ว่าการเตรียม ที แกต มันจะเบากว่าการเตรียมวิชาหลัก แต่ว่าการเตรียม ที แกต เนี่ย ถ้าหนูทำบ่อยๆ หนูจะทำได้ ไม่เหมือนกับวิชาหลักเนาะวิชาหลักเนี่ยหนูจะทุ่มเทให้กับฟิสิกส์แค่ไหนเนี่ยบางทีมันไม่ไปนะ เนื้อหาแบบอ่านห้ารอบเนี่ย ก็ไม่เข้าใจนะใช่ไหมหรือคนที่เก่งฟิสิกส์จริงๆเนี่ยนะบางบทของฟิสิกส์เขาก็ ไม่ได้เก่งนะ ฟิสิกส์มันจะมีหลายเรื่องใช่ไหมอาจจะเป็นเรื่องกลศาสตร์เรื่องไฟฟ้าเรื่องนิวเคลียร์เรื่อง คลื่นพวกเนี้ย คนเก่งฟิสิกส์บางคนเขาก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะครับ เออดังนั้นเนี่ย ครูคิดว่าหนูควรจะ เริ่มฝึกกันตั้งแต่เนิ่นๆนะหนูอาจจะไม่ได้ทำแบบฝึกหัดในวันที่ครูส่งให้หนูทำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดหนูได้มีโอกาสแวบมาดูคลิปนี้เมื่อไหร่นะก็ขอให้หนูเริ่มลงมือฝึกนะครับฝึกก่อน ได้เปรียบบอกเลยได้อ่าครูบอกเลยนะครับฝึกก่อนจะได้เปรียบนะคราวนี้เรามาดูนะครับแนวของ ข้อสอบเรื่องความเพียงพอของข้อมูลอ่ะเฉลยนะวันนี้จะมาเฉลยให้ดูนะครับ เขาบอกว่าจากโจทย์นี้เขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่า ในการเข้าแถวหน้ากระดาน เออโจทย์บอกว่าเข้าแถวหน้ากระดานเนาะ จงหาจำนวนเด็กที่อยู่ระหว่างก้อยกับโป้ง อ่านะครับ จากข้อมูลกกับขอเนี่ย เออเราจะรู้ได้ไหมว่าเด็กที่อยู่ระหว่างก้อยกับโป้งคือเท่าไหร่ใช่ไหมอ่าเรามาดูก่อน กอไก่เขาบอกว่าก้อยยืนอยู่ในลำดับที่สิบห้าจากทางซ้ายมือ บอกได้ไหม กอใช้กอข้อเดียวบอกได้ไหมลูก ยังไม่รู้เลยว่าโป้งยืนตรงไหนใช่ไหมเออฉะนั้นใช้กอข้อเดียวเนี่ยบอกไม่ได้แน่นอนถูกไหมอ่ะงั้นเรามาดูขอไข่ ว่าเมื่อเราขอไข่ไปประกอบเนี่ย มันจะบอกได้ไหม หรือขอไข่มันสามารถบอกได้โดยที่ไม่ต้องใช้กอไก่มาประกอบหรือเอาขอไข่ไปประกอบกับกอไก่กูก็ยังบอกอะไรกับโจทย์ไม่ได้อยู่ดีอ่ะเรามาดูขอไข่นะครับ โป้งยืนอยู่ตรงกลางของแถวพอดี และมีเด็กสิบคนอยู่ทางขวามือของเขาเรามาวาดภาพไหมอ่าสมมตินี่แถวนะครับ เออนี่แถว โป้งยืนอยู่ตรงกลางพอดี นะโป้งยืนอยู่ตรงกลางของแถวพอดีเลย นี่นะครับ แล้วเขาบอกว่าอะไรสิบมีเด็กสิบคนอยู่ทางขวามือของเขามีเด็กสิบคนอยู่ทางขวามือของเขาเด็กคนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคนะอันนี้โป้ง ใช่ไหมคนนี้คือโป้งปอปา นะครับ อ่าคราวนี้ถ้า เราเอาก้อย กับโป้งมารวมกันคือเรา อันกอไก่มันมีก้อยไม่มีโป้งอันที่สองมันมีโป้งไม่มีก้อยใช่ไหมเรามีโป้งไม่มีก้อยขอไข่เนี่ยเราก็ตอบไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมอ่ะคราวนี้แปลว่า option ของเราคืออะไรต้องเอากอไก่ขอไข่มารวมกันสิถ้ารวมกันแล้วจะได้ความความหมายหรือได้ คำตอบที่โจทย์ต้องการไหมนะครับอ่ามาดูนะ กอไก่บอกเอาขอไข่กับไก่มารวมกันคืออ่าเราใช้ภาพเดิมนะก้อยยืนอยู่ลำดับที่สิบห้าจากทางซ้ายมือ เอออันนี้คืออะไร อันนี้คือขวาใช่ไหม อันนี้คือขวา อันนี้คือซ้าย ก้อยยืนอยู่ลำดับที่สิบห้าจากซ้ายมือ เออ ก็เรารู้ว่าอะไร เรารู้ว่าขวามือของโป้งมันมีสิบคนใช่ไหมอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับโป้งด้วยกับคนที่สิบเอ็ดใช่ไหม สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี่ แปลว่าก้อยอยู่ตรงนี้ครับ ถูกไหม ก้อยอยู่ที่ลำดับที่สิบห้าจากทางซ้ายมือ เออ ก็คืออยู่ตรงนี้ของแถวใช่ไหม นะ ถามว่าเด็กที่อยู่ระหว่างก้อยกับโป้งมีกี่คน ก็คือเด็กคนไหน คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่นั่นเอง ถูกไหม เออ ฉะนั้นเด็กที่อยู่ตรงกลางระหว่างเขาก็มีอยู่ทั้งหมดสี่คน นะ โดยที่ต้องใช้ข้อมูลอะไร โดยที่ต้องใช้ข้อมูลทั้งกอไก่และขอไข่ ฉะนั้นข้อนี้ยังตอบอะไร ตอบข้อ E อ่า นะครับ อันนี้ครูอาจจะเฉลยดูช้านะครับ แต่เวลาหนูไปคิด ในข้อสอบจริงต้องคิดให้เร็ว นะ ต้องคิดให้เร็ว อ่า มาดูข้อสองนะครับ บอกหน่อยได้ไหมว่าตูนเกิดวันที่เท่าไหร่ในเดือนกุมภาพันธ์ เออ เดือนกุมภาพันธ์เว้ย เดือนกุมภาพันธ์มีกี่วัน อาจจะมียี่สิบแปดวันก็ได้นะ หรือยี่สิบเก้าวันก็ได้ถูกไหม อ่า คราวนี้เรามาดูข้อมูลนะครับ เขาบอกว่าวันเกิดของตูนไม่ใช่วันคี่ ก็ต้องเป็นวันคู่ถูกไหม เออ วันคู่ก็มีอะไร สอง สี่ หก แปด ไปเรื่อยๆถึงอะไร ยี่สิบแปด ถูกไหม ต้องเป็นวันใดวันหนึ่งวันเนี้ยนะครับ ฉะนั้นใช้กออันเดียวเนี่ยตอบได้ไหม ตอบไม่ได้ เออ ใช้กออันเดียวตอบไม่ได้แหละ นะ มาดูขอไข่ วันเกิดของตูนเป็นเลขจำนวนเฉพาะ เออ เลขจำนวนเฉพาะเว้ย นะ เลข ดูไหมลูก จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะเริ่มที่อะไร บางคนบอกเริ่มที่หนึ่งค่ะ ไม่ใช่นะคะ เลขจำนวนเฉพาะต้องเริ่มที่อะไรคะ สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม ไปเรื่อยๆถูกไหม เออ ไปถึงเลขจำนวนสุดท้ายในเดือนก็คือ ยี่สิบเก้า อ่ะ ใช่ไหม อ่ะ แปลว่าถ้าเราใช้กอ เราก็ไม่รู้หรอก เพราะมันมีหลายวัน ถ้าเราใช้ขอมันก็ไม่รู้หรอก เพราะมีหลายวันที่เป็นจำนวนเฉพาะ แต่ถ้าเป็นไงลูก เราเอากอขอรวมกันหนูจะเจอว่าวันที่มันเหมือนกันก็คือวัน วันที่สองครับ จำนวนเฉพาะที่เป็นเลข เลขคู่ มีตัวเดียวก็คือสอง ไม่มีจำนวนเฉพาะตัวอื่นที่เป็นเลขคู่นะครับลองสังเกตดูได้ในในจำนวนเฉพาะนะครับฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบอะไร ข้อนี้ก็ต้องตอบข้อ E ต้องใช้ข้อมูลทั้งกและขอจึงจะเพียงพอใช่ไหม อ่ะคราวนี้เรามาดูข้อสามต่อนะครับ ในโรงพยาบาลแห่งนี้มีหมอทำงานอยู่เท่าไหร่ก็คือมีหมอทำงานอยู่กี่คน เอ่อข้อมูลกอไก่เขาบอกว่าหมอคนหนึ่งรับผิดชอบคนไข้เจ็ดร้อยคนโหเหนื่อยแน่ดูนะเหนื่อยแย่เลยนะครับคนไข้เยอะมาก แต่บอกได้ไหมว่ามีหมอกี่คน ถ้าเกิดเรารู้จำนวนคนไข้อะเราก็รู้จำนวนหมอถูกไหม เออแต่ตอนนี้เรารู้จำนวนคนไข้ไหมไม่รู้คนไข้ก็คือเจ็ดร้อยคนเหรอไม่ใช่ เขาแค่บอกว่าหมอคนหนึ่งเนี่ยต้องรับผิดชอบคนไข้เจ็ดร้อยคนแต่คนไข้มันอาจจะมี เจ็ดพัน คนก็ได้ เจ็ดหมื่น คนก็ได้ถูกไหม อ่าฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่รู้จำนวนคนไข้ทั้งหมดเราก็ไม่รู้จำนวนหมอถูกไหม นะเพราะมันเป็นสัดส่วนนะครับ ขอไข่เขาบอกว่าโรงพยาบาลแห่งนี้มีทั้งหมดสิบหกแผนกแต่ละแผนกมีหมอประจำอยู่หนึ่งคนนี่อันนี้บอกได้ไหมว่าโรงพยาบาลนี้มีคนทำงานมีหมอทำงานเท่าไหร่ ก็มันมีสิบหกแผนกแผนกละคนก็ต้องเป็นอะไร สิบหกคนถูกไหม ฉะนั้นกอไก่ช่วยช่วยอะไรอะไรเราได้ไหมไม่ได้ขอไข่เท่านั้นที่จะ ช่วยได้ฉะนั้นเราตอบอะไรลูก ข้อมูลในขอไข่เพียงพอข้อมูลในกอไก่ไม่เพียงพอ นะอ่ะอันนี้เป็นสามข้อแรกเดี๋ยวครูตัดเป็นคลิปหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวก็ไปดูในคลิปต่อไปนะอีกสามข้อนะจ๊ะ สวัสดี